ถ้าช่วงนี้เธออ่อนแอ มางอแงที่เราได้นะ ทำนายฝัน ฝันว่าขายของ ฝันว่าได้ค้าขาย ดวงและเลขมงคลคืออะไร ฟังคลิปนี้ ถ้าที่กดติดตามขอให้มีโชคลาภกันทุกคนนะครับ ฝันว่าขายของ ฝันว่าค้าขาย ดวงการงานจะเริ่มดีขึ้น รวมถึงบรรยากาศในที่ทำงานจะดีขึ้น ผู้ใหญ่จะให้การสนับสนุนและยอมรับคุณมากขึ้น หากคุณกำลังหางานทำก็มีโอกาสที่จะได้งานทำสมใจในระยะอันใกล้นี้ ถ้าคุณนั้นค้าขายอยู่จริงๆแล้วก็มีโอกาสที่จะเจอพื้นที่ใหม่ หรือว่าสินค้าใหม่ ที่จะทำให้คุณนั้นค้าขายดีมากขึ้นกว่าเดิม หยิบจับอะไรก็ได้กำไรงาม แต่ให้พึงระวัง ห้ามลงทุนร่วมกับผู้อื่น แต่สามารถลงทุนในธุรกิจของตนเองได้ หรือว่าอาจจะเป็นผู้ผลิตเอง ซึ่งเหมาะมากๆเลยครับ ในช่วงนี้คุณกำลังจะมีความสุขมากขึ้น ทั้งจากด้านการงาน จากคนรัก หากที่ผ่านมานั้นคุณเจอมรสุมอยู่แล้วก็ฟ้าหลังฝนกำลังจะเป็นจริงแล้วนะทุกคน ถ้าถามถึงโชคลาภเนี่ยก็จะมีผู้อื่นนำโชคลาภมาให้ จงทำตนเองให้พร้อมที่จะรับโชคลาภ อย่างเช่น พูดดี ทำดี คิดดี ดวงด้านความรักเนี่ย ถ้าเพิ่งเลิกกับแฟนหรือว่าทะเลาะกัน ก็มีโอกาสที่จะมาขอคืนดี มาง้อคุณ ถ่านไฟเก่าอาจจะติดอีกครั้ง แต่ถ้าคุณโสดจะมีคนเข้ามาในชีวิต แต่อาจจะไม่ใช่คนที่คุณต้องการก็เป็นได้ ขอให้ดูกันนานๆ ถ้าเขาเข้ามาในช่วงเวลานี้ เลขมงคลของคุณก็คือ ท่านที่กดติดตามขอให้มีโชคลาภกันทุกคนนะครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจถ้าหากคุณชอบเรื่องการดูดวง เรื่องคำทำนาย เรื่องการเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับทุกท่าน กับผมลัคกี้แมน ขอให้ทุกๆวันเป็นวันที่โชคดีของคุณ